น้ำนี่ที่ปล่อยถิ่มแนวนี้ เป็นหยังจังปล่อยถิ่มแต่ปล่อยมันล้นออกจากผุนคือมันแรงดันของน้ำจากใต้ดิน ถ้าปล่อยมันพุ่งขึ้นมาเองนี่มันน้ำ ดินมันจะซุ่ม ดินมันจะเละ เลยได้ต่อทอออกมันถิ่มน้องๆนี่ น้ำนี่จะไหลบ่เศร้าจักเทีย คือแรงน้ำใต้ดันแรงดันของน้ำใต้ดิน
ถ้ามันปิดเนี่ยครับถ้าปิดตรงนี้ไว้จะเป็นไหน
ถ้าปิดตรงนี้ไว้ตรงนั้นมันก็สิล้นออก น้ำก็จะหงพื้นที่วัด ตรงนั้น
อ๋อแสดงว่าปิดตรงนี้เมื่อใด ด้านบนแฉะ
ตัวผลมันจะไหลถิ่มลงมาเลยครับดินนั้นดินจะเละ
ก็โอเคแสดงว่าตัวนี้คือวอธนาคารน้ำใต้ดิน
คือบอลรับ บอลให้น้ำลงมาในสานี่ คือให้มันเก็บอยู่ในสานี่คือเก่าบ่ให้มันไหลไปทางอื่น
ครับ
ให้มันลงในใต้ดินนี่คือเก่า
ก็แสดงว่าน้ำบริเวณวัดนี้ อุดมสมบูรณ์มากมายเยอะแยะ
แม่นครับ
แล้วก็ไหลเวียน
มันจะหมุนเวียนอยู่เห็นแล้วครับนี่น้ำจะไหลลงมานี่ก็สิกลับไปในใต้ดินคือเก่า
หมุนไปหมุนมาอยู่จังซี่
แม่นครับแม่น
เดือนมีนาเมษา
มันจะหยุดแค่เมษาทีเดียวคือเมษานี่จังได้น้ำก็ลดลงแน่
แต่ว่ากะลดลงนิดเดียว
ครับผมเบิดหนาเมษาไปแล้วก็ไหลจังสีคือเก่า
ครับ อันนี้ก็แสดงว่าผลจากการเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดิน
น้ำนี่บ่ขาดจักเทียดอกน้ำนี่ แม่นครับจากตัวนี้ละ
ครับอยู่ในเขตวัดป่าหนองอ้อ ครับ
น้ำนี่ก็จะไหลจังสีละ ตลอดปีคนละ
ไปออกจากกรรมการนครบ่วิน